สอนสักคิ้ววันเดียวจบที่ทำกันอยู่เนี่ยผิดไหม แล้วที่ถูกต้องควรเป็นยังไง ที่เราเห็นอาจารย์หรือสถาบันหลาย ๆ ท่านนะคะ เปิดสอนคอร์ส1วันจบ 2 วันจบ ไม่ได้ผิดค่ะ แต่หลักสูตรเหล่านี้หรือเวิร์กช็อปเหล่านี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นช่างอยู่แล้ว ต้องการ up เทคนิคส่วนใหญ่แล้วนะคะ ตารางเรียนก็จะในช่วงเช้าเป็นเรียนรู้ส่วนของทฤษฎี มีการฝึกแผ่นหนังบ้าง อธิบายเรื่องสีหรือหลักสูตรต่างๆ รวมไปถึงช่วงบ่ายก็จะฝึกลงบุคคลจริง ซึ่งสามารถทำได้นะคะ เพราะการเรียนแบบนี้นะคะ เป็นการต่อยอดจากพื้นฐานที่ช่างมีอยู่แล้ว เพื่อ up skill เพิ่ม หรือเพื่อไขหรือปลดล็อกเทคนิคต่างๆ ก็หลาย ๆ ครั้งนะคะ เราเรียนมาแล้วฝึกมาแล้วทำมาแล้ว ก็ยังติดปัญหาว่ายังไม่สวยเหมือน master คนนู้นยังไม่ได้เหมือนเพื่อนคนนี้ การเรียนแบบนี้ก็จะช่วยปลดล็อกให้เรานะคะ หรือได้เทคนิคต่างๆ จากอาจารย์ โดยเราก็เลือกติดตามผลงานจาก master หรืออาจารย์ที่เราชอบโดยในคลาสนะคะ 1 วันหรือ 2 วันราคาไม่ได้แพงค่ะ และอุปกรณ์ที่ได้ก็ไม่ได้เยอะนะคะ เพราะเขาคิดว่าคุณเป็นช่างอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นสิ่งที่จะได้จากคอร์สก็คือ สีที่อาจารย์ท่านนั้นใช้หรือดินสอหนึ่งด้ามเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีพื้นฐานยังไม่ได้เป็นช่าง ก็ไม่เหมาะกับคอร์สแบบนี้นะคะสำหรับนักเรียนนะคะสองสถาบันที่ไม่มีพื้นฐานเลย บางท่านอยู่ในแบบฝึกหัดกระดาษนะคะ 3-5 วัน และไปอยู่ที่แผ่นหนังประมาณ 7-10 วันค่ะ รวมไปถึงหลังจากนั้นก็จะลงหัวหุ่น แล้วก็สอบคนจริง 1 คนยังไม่มั่นใจก็ต้องสอบคนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 เพิ่มเติมค่ะ รวมเวลาแล้วนะคะ แต่ละคนก็จะสามารถทำเป็นได้แตกต่างกันไป บางคน 1 เดือน บางคน 2 เดือน บางคน 3 เดือนกว่าจะมั่นใจค่ะเพราะทางสถาบันเรานะคะ มุ่งเน้นให้นักเรียนทำได้เองตั้งแต่ต้นจนจบและจบงานได้สวย ไม่เป็นภัยต่อสังคมไปทำคิ้วปลิง3หาง4หางให้ลูกค้านะคะรวมไปถึงนักเรียนก็จะถามบ่อยมากว่าทำไมนะบางครั้งคลาส1วันถึง2วันเห็นผลงานนักเรียนนะคะทำสวยมากๆเลย อาจารย์เฉลยให้นะคะ มี 2 อย่างค่ะ อย่างแรกนะคะ คนที่ไปเรียนเป็นช่างที่ทำได้เก่งอยู่แล้วค่ะ เพราะเขาเป็นช่างอยู่แล้วที่ทำสวยอยู่แล้ว แต่มาเพิ่มเติมและต่อยอดเทคนิคของตัวเองค่ะ อีกกลุ่มนะคะที่ทำแล้วสวยนั่นก็คือ ไม่มีผลงานมาก่อนยังไม่ชำนาญ แต่อยากเรียน 1 วันจบ สุดท้ายจบงานตัวเองไม่ได้ อาจารย์ผู้สอนเลยจบงานให้ค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ รู้แบบนี้แล้วใครที่กำลังเลือกหลักสูตรอยู่เลือกให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ใครเป็นช่างมือใหม่ เรียนรู้ไม่ได้เร็วมาก ก็เลือกที่มีระยะเวลาในการเรียนที่เพียงพอ กดบันทึกคลิปนี้ไว้เป็นไอเดียสำหรับการเลือกเรียนนะคะ